สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะพี่น้องมาพอกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวสารในวงการหมอร้องหมอลำคือเก่าพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งนะคะข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้องบ่สำบายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหาพ่อใหญ่สิแม่นเราไปเอางัวกินน้ำบ่ทันได้มาตะเว้นสวยสิบเอ็ดโมงพี่น้องถ่ายคลิปอยู่ เอาแม่หยังพ่อใหญ่ อีหยังนั่น
หอม
ฮะ
หอม
เอามาตาใสไปเอางัวกินน้ำมาบอกคือขอมหนาขอมตาดีแท้
เออ ง่วงกินน้ำสักที
เอาเป็นหยัง
บ่สบาย
เอาออกกันนะมันเป็นอีหยังเนี่ยนี่เอามี บาทนี่ เป็นหยังเลยนั่น
บวมเบิดน้ำมันนี่
เอา
ไม่ไงสุขากู
เจ้าของขาเจ้าของลมบ่นี่
ของขากูบ่สัวปานนั้น
บ่ เอา
บวมเบิดกู
เทิงแหล่เทิงบวม ไปเฮ็ดอีหยัง
กู เหลียใจเหลียมกตกใจกูเป็นฮอด พ่อบ้านประธานเมียง
อืม
ขากูซ้ำคนบ่มีพ่อมีแม่เอาโลด
ไผขาเจ้า
ไม่ไง
ขาเฮ็ดหยังขากันเฮ็ดหยังเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมา
โอ้ยมื้อวานนี้
เออ
เออกูก็บอกสั่งความไว้ยายยายแต่งห่อเข่าให้แน่เด้อ
เออ เออ
เออแล้วเจ้าไปเอางัวกินน้ำให้ข่อยแน่
อืม
เอออยู่เฮียนมันบ่มีแนวอยู่แนวกินแล้วข่อยสิไปตึกแห
เออ
แต่ว่าจังซี่แม่นบ่ล่ะ
เออ
เออคันค่ำมาข่อยบ่ทันมาเที่ยข่อยมาบ่ทันมันไกล
อืม
เจ้าก็เอางัวเข้าคอกให้ข่อยแน่
อ๋อสร้างความไว้บันเถาะ
เออสั่งความแล้วก็ห่อเข่าให้
เออ
บัดที่นี่พ่อใหญ่ก็แบกแหกับของนั่นล่ะก็ไปว่าสิไปตึกแหอยู่ห้วย
เออ เออ อืม
ไปฮอดนี่แล้วไปพ้อเขาบักอันหมู่ซุ่มมันเขาอัน ซ่อมเถียงนาเขาเฮ็ดเถียงนาอยู่ทงเขาก็เลยเอิ้นแม่กินข้าวก่อนพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
เออเออก็มีแนวกงแนวแก่ธรรมดาเนาะคนก็หลายเติบเออ
อืม อืม
หอนว่าเฮาบ่เข้าไปมันก็สิบ่คือเฮาก็เป็นคนของประชาชน
บ่คือแล้ว เออ
เออแต่ว่ากี้ก็มีก็แม่นเขานี่ล่ะจังได๋มาอยู่มาเป็นจังซี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
เออบัดนี้เขาไปบัดนี้ บัดว่าสิไปบัดใดไปถึงแหบัดใดก็เขาก็ว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจังซั่นจังซี่
อ่า
อืมเพราะปากความยากก็บ่มีตัวบัดนี้ติดลมติ
อืม
อืมบัดที่นี่กินเข้าไปละสวยสวยละบายบายละสิค่ำฮะนี่
เออข้าวเดียวหนึ่งตี
เออ เอ้ยปะแม่มึงนี่คือได้บัดที่นี่
อืม
ตายตายกูบ่ทันได้ปลาจักโตอยู่ซั่นดอก
โอ้ย่านย่านยายเราเราด่า
อืม แม่นด่าแท้แล้วขากูแท้แล้ว
อืม เออเออ
เออตั้งแต่แหกับบ่เปียกเนาะ
เป็นไงฮะ
กูก็ จำได้กูก็บอกเด็กน้อยอยู่หั่นแล้วหามหามมา
อืม อืม
มานี่มานี่มึงอยากได้เงินบ่ซั่นดอก
เออ
อืมก็เลยเอาเงินให้สามร้อยห้าสิบก็เลยแบ่งไว้
อืม อ่า
เออหำนี่เด้อห้าสิบบาทนี่มึงเอาสามึงเอาบ่
โอ้ พ่อใหญ่มีน้ำใจเด้นี่
เออ มึงเงินเอาเงินสามร้อยนี่ไปซื้อปลาให้กูแน่
อืม อืม
เออเอามาใส่ของไว้ความหมายก็ว่าจังซี่
อืม อ๋อ
เออก็สิเอาเมียให้แม่ไงเบิ่งก็ว่าเฮาไปถึงแหเนาะบัดสิบ่มีแนวใด
เออเออ เออ เออ
บัดที่นี่ มันไปได้ข้าวนึงล่ะมันแกลนกลับขึ้นมา อืมพ่อใหญ่พ่อใหญ่พะนะก็ว่าอีหยังเงี้ยกูว่าสิแล้ว
อืม เออ
เออเจ้าสิเอาปลาอีหยังก่อนพะนะ
อืม
กูก็ใจให้เนาะกำลังได้ฟิลเนาะ
อืม
กำลังร้องคาราโอเกะพร้อม
อืม
ปลาหยังก็เอามาโลดกูก็ว่าจังซี่แหละค่ะมึงเอามาแล้วมึงก็เอาใส่ของให้กูเอาถุงยางออกกูก็ว่าจังซี่
เออ <laughs>
เออ มาที่นี่มันก็มาพ่อใหญ่เอาไว้ให้และเด้อเออเออขอบใจหลายๆก็ว่าจังซี่เนาะ
เออ
บัดที่นี่กูก็เอาแหนั่นแหละมือออกกูก็จุ่มน้ำเกียกขี้ดินจักหน่อยเออกูก็เอาขี้ตมท่าจากของกูเฮ็ดคือคือหยังนี่เด้
อืม <laughs>
บัดนี้กูก็เข้ามาในบ้าน
เออ
เออ เข้ามาในบ้านแล้วบัดที่นี่กูเห็นแม่ใหญ่สัวหัวเข้ามาสิแม่นมาเมียเมีย
เออ
ก็ส่งสีเมียเมียเล่าเมียเล่าสีหน้ายากกูว่าเล่าสีด่ากูแท้บ่ว่ากูมาคำเนาะ
เราเราเราก็สิยากอยู่เดะเนาะ เออ เออ
ก็สิว่าไปตึกแหบ้านใดที่มาคำปานนี้แต่ว่าจังซี่กูก็ให้ให้ก่อนเลยแล้ว
อืม อืม
เออ
เจ้าว่าจั่งใดพ่อใหญ่
กูก็ว่าโอ้ยเมียคักเมียเนี่ย
เออ
เออมุดน้ำอยู่เบิดมือตากแดดตากน้ำย่านไข่ยี่ดอก
จนตาแดงติ
สิไป เออตาแดงพร้อมเนาะหุ้นหุ้นอยู่เราก็สิบ่ปากได้เหรอเห็น
ตาแดง อืม
เออเมียก็ไปอาบน้ำอาบหยังซะจังมากินข้าว
เออ
วางสิ
อืม
อันหมูหนึ่งต้ม
อืม
ที่เหลือละคั่วไว้อย่าไว้กูก็วางสิเนาะกูให้เห็นก่อนเลยเนาะกูก็ไปอาบน้ำ
อืม อืม เออเออ เออ เจ้าเฮ็ดคือเนาะ
คือเลยเนาะ
เออ
เพราะถ้าเขาไปในห้องน้ำอาบน้ำมาท่านได้แล้วดีอยู่
อืม อืม
กูนุ่งผ้าอีโป
อืม
ออกมานี่ก็ได้พะนะกูก็ว่าแม่นสิจังใดเนาะมันสิบ่คั่วบ่มันสิค้านค้านคั่วบ่สิให้กูคั่วอยู่บ่กูก็ให้ให้อีกเป็นหยังมึงก็เป็นตายากแต่ชาแท้กูว่า
เออ อืม อืม เออ
มึงไปตึกแหใส่มาพะนะกูก็ห้องห้วยเด้เด้มึงบ่เคยเห็นบ่ห้วยซั่นดอก
เออ
พ่อตั้งแต่เว้าแล้ววื้อมาเลย
อิหยัง
ชากระเบียนแล้ว
เอ้า วื้อเฮ็ดหยัง
ใส่นี่กูแก้แล้วกูกระสุนแล้วกู
เอาบ่เจ้าก็ได้ปลาอยู่เดะเลาสิวื้อเฮ็ดหยัง
พ่อจะวื้อมาถือกูแล้วเนาะกูเซ่ไปเนาะ
อืม อืม
มานี่พะนะ
อืม
กูย่างเข้าไป
อืม
กูกำลังสิเถียง
อืม
เทของออกนั่งเอ้ยใส่กะละมัง
อืม ปลาหลายบ่พ่อใหญ่
โถ่หลายสติ
เป็นหยัง
มีแต่แต่ปลาทูกับปลาหมึกมันไปถือหวยจังไหนมึงได้ปลาทูกับปลาหมึกพะนะหน้ากูเหลือสองนิ้วนี่ล่ะซับกูเลยบัดนี้มุบมับมุบมับกูว่าเป็นเพิงตอด
ซ้ำฝันนี่ล่ะติ
แหล่เบิดน้ำมูนี่ดีตัวมูอยู่ข้างนั่นเขามาเบิ่งกูอยู่อืมชี้ไม่พร้อมได้ชี้มือพร้อมผู้ใดก็ช่างจะเข้ามายุ่งพะนะกูละยกมือขึ้นจังสิเบิ่งกูแน่บ่มีผู้ใดเข้ามายุ่งโอ้เลี้ยงผัวเมียบ่มีผู้ใดเข้ามายุ่งอีหลี
เรื่องผัวเมียก็บ่ค่อยก็บ่ยุ่งแล้วเนาะข้อยย้านถือว่าถูกลูกหลงบัดยามอันผิดกันนั่นก็ว่าเฮาไปห้ามก็ว่าเฮาดีอยู่ดอก
อืม อืม
บัดยามเพิ่นถือกันเบิ่งแน่ล่ะผัวกับเมียนั่นน่ะ
อืม
เอ้ย
เออเว้าเลี้ยงไข่เลี้ยงป่วยแล้วเนาะ
เออ
มื้อวานนี่เห็นนั่นลูกมันไปออกรายการ
เออ
หม่ำโช ทางเวิร์กพอยต์
ผู้ใด น้องอุ๋งอิ๋งบ่
เออบัดอัดอันตอนอัดรายการอัดหยังอ่ะนะ
อืม
ฟังเบิ่งคือยังเราเสียงบ่ใครมีแหมเสียงเราแหบ
เสียงเราบ่อันนี้แล้วเสียงเราเสียงเราบ่อนบ่มีข้อยได้ยินเราเอิ่นเราเว้าอยู่ว่าเสียงบ่มี
เออ อืม อืม
อันสิเสียงมีจั่งใดพ่อใหญ่งานช่วงนี้งานหลาย
อืม
เพราะตอนนี้ถือว่าคิวฮอตคิวปังสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
หลังจากที่มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้เรียกได้ว่าออร่าของซุปตากำลังจับนะคะ
อืม
แล้วก็บ่แม่นเฉพาะในวงการ YouTube เท่านั้น
อืม
อ่าตอนนี้หันไปทางใดก็คือกล้องนี่โทรศัพท์นี่พึบพับพึบพับถ่ายรูปถ่ายคลิปน้อง
อืม
ตอนนี้ระดับประเทศ
ฮะ
รายการซุปเปอร์มัมกระเชิญไปออกรายการแล้ว
อืม
ช่อง Workpoint พี่น้องพ่อใหญ่บ่แม่นธรรมดา
อืม อืม
แล้วมื้อวานมื้อหลังจากที่ออกมาจากห้องอัดแล้วเนาะเพิ่นไปทำการแสดงอยู่หมอชิตสองโมงขึ้น
เออ
นักข่าว อะเนี่ยพ่อใหญ่
วายบ่เป็นตาย้านแท้
หลายสำนักอมรินทร์ไทยรัฐมีตั้งแต่ช่องใหญ่ๆ
อืม อืม
เต็มอยู่มื้อวานนั่นพวกเขาละออนซ่อน
อืม เออบัดที่นี่ไปขึ้นอยู่หมอชิดแม่นบ่
ค่ะ
เสียบ่ป๊าดคนแม่
หลาย
เก็บบัตรขายตั๋วได้เฉียดล้าน
อืม
เออบัดที่นี่ อุ้งอิงน่ะร้องเพลงดันบ่สุดแต่ว่าทุกคนเข้าใจอยู่
ค่ะ
อืมบัดที่นี่พ่อใหญ่ก็เลยว่าเป็นห่วงลูกห่วงเต้า
ค่ะ
เออเห็นเขาไปจังสั้น
ค่ะ
อืม พักผ่อนก็น้อยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะบ่มีเวลาพักผ่อน
ใส่เสียง เออ
อากาศก็เปลี่ยนพร้อมเด้
อากาศก็เปลี่ยนบัดนี้ พีเอ็ม
ค่ะ
สองจุดห้าจุดหก บัดที่นี่ในกรุงเทพกรุงไทยแห่งโอ้ย
ค่ะ
ก็เลย สั่งความไปเยอะดอกว่า แม่หน่อยเอ้ยเออบอสโจเอ้ยเบิ่งลูกสาวเด้ออย่าให้มันเล่นโทรศัพท์หลายถ้ามันลงเวทีอีหยังแล้วก็คันขึ้นรถเดินทางจังซี่ก็ให้เรานอนเลย
ฟ้าวพักผ่อนเนาะ
ฟ้าวพักผ่อน
เพราะว่าศิลปินนี่ถือได้ว่าแฮ่งคิวฮอตคิวปังนี่แฮ่งถือว่าเวลาพักผ่อนนี่เป็นเรื่องสำคัญเลย
อืม
เวลาพักผ่อนเวลานอนแทบสิบ่มีพ่อใหญ่
อืม
นะคะก็น่าเห็นใจอยู่สำหรับศิลปิน
อืม
ก่อนหน้านี้ หลายๆคนอ่าศิลปินที่เขามาวงการใหม่ๆเนาะ
อืมอืม
หลังจากที่ว่า เพิ่นเพิ่นเข้ามาในวงการบ่ทันโดนการปรับตัวเอ่อการปรับเสียงอิหยังก็สิบ่ทันนี่
อืม
คือจั่งน้องแอมน่ะพ่อใหญ่
อืม
น้องแอมเข้าวงการใหม่ๆตอนที่เข้ากับแกรมมี่ใหม่ๆเนาะ
อืม
น้องก็มีปัญหาเรื่องของเสียงคือกัน
หลอดเสียงกล้องเสียงอักเสบ
จนว่า ค่ะ แม่นค่ะจะ
เป็นศิลปินเป็นหลายแห่ง
ค่ะ ค่ะ
แห่งไม่ไม่นี่ปะกล้องเสียงหลอดเสียงมันปรับโตบ่ทันได้ได้แม่
ค่ะ
เออพ่อมามาใส่งานหลายๆมันบอบช้ำมันบอบช้ำมันบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่สมมุติว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่
ค่ะ
ผู้ใดก็ถามมาเบิ่งอุ๋งอิงได้ล่ะแม่นบ่
ค่ะ
เออบัดที่นี่ถ้าลูกถ้าเต้า อ่า เจ็บป่วยนั่นล่ะ
ค่ะ
เออแฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิ ก็สิใส่คำว่าผิดหวังแน่อยู่
แม่นค่ะ
คันคันเห็นน้องออกมาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังทุกคนเข้าใจนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เด้อก็ ก็จงเสียงไว้กับมาลองให้พี่น้องฟังจักสองสามเพลงหอบฝันมาลังหันเลือกเขาสาอ้ายเอียงจังซี่
ค่ะ
เอ่อกับเพลงแม่ฮันนี่อีกจักเพลงหนึ่งจังซี่ก็ก็แล้วไปดอกก็เข้าใจอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
อันนี้ก็มาบอกพี่บอกน้องว่าตอนนี้น้องอิงกะอ่าบ่สำบายเนาะค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ถ้าไปเบิ่งการแสดงด้านหน้าเวทีหรือว่าเบิ่งทางเพิ่นมีไลฟ์สดจังซี่ถ้าเห็นน้องบ่มีเสียงก็ให้เข้าใจว่าตอนนี้น้องก็เสียงเสียงบ่มีอีหลีนั่นล่ะนะคะน้องก็บ่สำบายอยู่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับน้องอุ๋งอิงนะคะอ่าก็ขอให้ดูแลสุขภาพของเจ้าของ
อืม อืม
หลายคนก็มีความเป็นห่วง หลายคนฝากมาบอกว่า อย่าให้น้องกินน้ำเย็นดื่มน้ำเย็น
อืม อืม
เพราะว่าศิลปินที่อยู่ในวงการโดนๆนี่เพิ่นสิฮู้เลยพ่อใหญ่เพิ่นสิบ่ค่อยกินน้ำเย็นเด้
หืม ตี้
แม่นค่ะ กินน้ำเย็นมันเฮ็ดให้ให้บ่มีเสียง
อืม โอ้เออเออระมัดระวังเอาเด้อหมอนอิงกับเบิ้งน้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเบิ้งน้องเบิ้งน้องอันพ่อใหญ่ก็สิไปและล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ข่อยว่าเจ้าเบิ่งเจ้าของให้รอดก่อนเถอะพ่อใหญ่
โอ้ย ฮะ
<laughs> เจ้าเอาตัวให้รอดก่อนเถอะตอนนี้
เอา บ่เป็นหยังพ่อใหญ่ตาแข็อยู่แล้ว
ใจเย็นไปบ่อยู่นี่ใจเย็นแน่ไปอยู่นี่แม่ใหญ่
เอาปกติแล้วก็บ่ใครมีปากเสียงกันเด้กับยาย
อ๋อบ่ค่อยมีปากเสียงกันบ่
อืม
อ๋อ
บ่บ่แม่นว่าบ่อันเถียงกันเด้เขาบ่เว้านำกู อย่างนี้นอนหันหลังให้ก็สิคอยออยเอาดอกยายเราบ่ยากดอกกูอยู่นำเรามาโดนกูฮู้จักใจเราอยู่
<laughs> อ๋อ โอเค
เออเออเอาจังซั่นเด้อล่ะเด้อพ่อใหญ่ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปจังซั่นเด้อพี่น้องพ่อใหญ่สิไปแขเบิ่งว่าเบิ่งควายก่อนโอ้
อ่ะ ค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะพ่อใหญ่เราไปแล้วฝ้าวไปเอางัวกินน้ำเพื่อไปใส่
เดี๋ยวว่ากินน้ำ